จากที่พระเอกทำการ teleport ออกมาจากจุดที่ถูกทำลายก่อนหน้านี้นะครับจึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควร ตัวเขาได้ใช้ร่างวิญญาณมากมายในการครอบร่างกายของตัวเองเอาไว้ เพื่อปกป้องไม่ให้ใครนั้นสามารถเข้าโจมตีเขาได้นั่นเองนะครับจึงทำให้ผู้คนที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ได้เห็น พวกเขานั้นก็คิดว่ามันเป็นโอกาสดีแล้ว ถ้าเกิดว่าสามารถจัดการกับคนนี้ได้ก็อาจจะได้สมบัติดีๆมาครอบครองเหมือนกัน พวกเขาเองก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีพระเอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ เพราะว่าร่างวิญญาณที่พระเอกนั้นทำการปกป้องตัวเองไว้ ทำการโจมตีคนพวกนั้นไปนะครับ พวกเขาในตอนนี้ก็ต้องรีบเพ่นหนีเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนเท่านั้น จึงทำให้ในตอนนั้นเองก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่ง ตัวเขาจะเป็นคนที่มาจากเผ่ามารยักษ์ ในตอนนั้นที่ได้เห็นพระเอกแล้ว ก็มีความสนใจในตัวพระเอกมากพอสมควรนะครับ ทางด้านความแข็งแกร่งของพระเอกก็เรียกได้เลยว่าอยู่ในขั้นตัดวิญญาณแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นขั้นตัดวิญญาณขั้นต้น ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเขาเลยแม้แต่น้อย แถมก็ยังเป็นคนที่มาจากดวงดาวสุสคุเหมือนกันอีกด้วย ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปหาพระเอกเหมือนกันนะครับ ซึ่งการที่เขานั้นมาหาพระเอกในวันนี้ ก็เพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกบางอย่าง ก็อยากจะพูดคุยกับพระเอกแบบจริงใจ โดยที่ไม่ได้คิดโจมตีพระเอกเหมือนกันนะครับ ซึ่งในตอนเองพระเอกก็กล้าๆกลัวๆนะฮะ ตัวเขานั้นก็กลัวว่าอาจจะถูกทำลายก็เป็นได้ แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ยอมเชื่อใจอยู่ดี ซึ่งตัวเขาก็ได้มอบแผ่นหยกชิ้นหนึ่งให้กับพระเอกไป เป็นดินแดนที่เขานั้นได้เคยค้นพบมาก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนที่ค้นพบโดยตรง เป็นบรรพบุรุษของเขาได้ค้นพบมัน สถานที่แห่งนั้นมีสมบัติดีๆมากมาย แต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยพวกสัตว์อสูรที่คอยปกป้องมันเอาไว้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าพระเอกยอมร่วมมือกับเขา เขาก็จะยอมแบ่งสมบัติที่แบบว่าเท่าๆกันให้กับพระเอกเป็นการตอบแทนเหมือนกัน ซึ่งก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้ยอมรับในข้อเสนอของเขาแล้ว ถ้าเกิดว่าพระเอกตอบตกลงก็จะเป็นคนที่สามนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็เลยได้ยื่นข้อเสนอนี้ให้กับพระเอกไปคิดทบทวนดูก่อน ถ้าเกิดว่าเต็มใจจริงๆ ก็ให้มุ่งเดินทางตามเข้ามาได้เลย ก่อนที่จะมุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไปนะครับ โดยพระเอกเองก็ยังไม่ได้ตอบตกลงไปแต่อย่างใด ตัวเขาเองเป็นคนที่ระแวงอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่แห่งนี้เป็นคนที่ไม่ได้เคยคุ้นหน้ากันมาก่อนอีกด้วย ก็อาจจะมีลูกไม้แบบว่าชั่วร้ายในการลักลอบโจมตีเล่นงานเข้าเหมือนกัน พระเอกก็ทำได้เพียงแค่คิดทบทวนก่อนเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้จะเป็นสมบัติที่ได้มาก่อนหน้านี้นะครับ สมบัติที่ได้มาจากถ้ำสมบัติ พระเอกเลยได้นำเอาสมบัตินั้นมาตรวจสอบดู ซึ่งก็จะมีร่างฉายภาพของผู้ฝึกตนคนก่อนนะครับ ก่อนที่เขานั้นจะได้ตายไป ตัวเขาเองก็ได้ทิ้งสมบัตินี้เอาไว้ คนที่เหมาะสมและก็คนที่คู่ควรที่สุดสำหรับเขา ก็จะเป็นคนที่ครอบครองสมบัติของเขาได้เหมือนกันแน่นอนเองพระเอกที่สัมผัสได้ถึงที่อยู่ของสมบัติทั้งหมดแล้ว ตัวเขานั้นก็ไม่รอช้าทำการมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นนะฮะแต่พอพระเอกมุ่งเดินทางผ่านประตูมิติมาได้แล้ว ก็ได้มาเจอกับผู้ฝึกตนอีกสองคนนะครับ ซึ่งคนหนึ่งก็ได้กำลังวิ่งหนีจากการโจมตี แต่ทว่าอีกคนหนึ่งก็กำลังพยายามทำการโจมตีไล่ล่านะครับ จึงทำให้ผู้ฝึกตนชุดแดงที่ได้มาเจอพระเอกแล้ว ตัวเขาก็พยายามที่จะบอกให้พระเอกนั้นรู้ช่วยเหลือชีวิตเขาเอาไว้ เป็นคนที่มาจากดินแดนเดียวกัน ถ้าเกิดว่ายอมช่วยเหลือชีวิตเขาแล้วล่ะก็ เขาก็ยอมมอบสมบัติที่ได้มาแบ่งให้กับพระเอกไปเหมือนกันนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับ เพราะเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่อย่างใดก็ถ้าเกิดยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ มันก็อาจจะมีผลกระทบมาแก่เขานั่นเองนะครับ พระเอกเลยได้ตอบปฏิเสธและก็พยายามที่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ จึงทำให้ตัวเขาที่ได้รู้แล้วนะฮะว่าพระเอกไม่ยอมช่วยเหลือ ก็พยายามที่จะนำเอาสมบัติที่ขโมยมาโยนให้กับพระเอกนะครับ เพื่อที่จะให้พระเอกนั้นเป็นคนผิดตามเขา ก่อนที่เขานั้นจะเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกันนะครับ แต่ทว่าก็ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควร จึงทำให้ชายชุดฟ้านะครับที่ได้มาเจอกับพระเอกที่ได้เอาสมบัติของเขาไป ก็คิดน้อยคิดใหญ่ว่าจะโจมตีพระเอกอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะครอบครองสมบัตินั้นแต่อย่างใด ก็ได้เอาสมบัติที่ชายชุดแดงโยนมาให้แก่เขา ส่งมอบให้กับผู้ฝึกตนชุดสีฟ้านี้กลับไปเหมือนกันนะครับ ตัวเขาก็รู้ได้เลยนะฮะว่าพระเอกมีเจตนาดีไม่ได้มีเจตนาร้าย ก็เลยได้กล่าวขอบคุณพระเอกในน้ำใจที่พระเอกนั้นยอมมอบสมบัติให้กับเขาในตอนนี้นะครับซึ่งตัวเขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่าสถานที่แห่งนี้หรือว่าดินแดนบริเวณรอบๆนี้ ตัวเขาได้สำรวจไปหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกจะไปสำรวจต่อ ตัวเขาก็จะมีจีหยกนะฮะหรือว่าแผ่นหยกที่แบบว่าสามารถ teleport ไปยังสถานที่ต่างๆ ส่งมอบให้กับพระเอกได้ ถ้าเกิดว่าพระเอกนำเอาแผ่นหยกที่พระเอกมีมาเป็นการแลกเปลี่ยนกับเขานะครับ โดยพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะฮะ พระเอกก็ได้นำเอาแผ่นหยกของเขามา ซึ่งพวกเขาทั้งสองก็จะมีสถานที่ที่สำรวจที่ไม่เหมือนกันนะครับ เลยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ พวกเขาที่สามารถแลกเปลี่ยนกันเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย ก็ได้ขอตัวลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับแถมเมื่อพระเอกพยายามที่จะค้นหาทำสมบัติตามที่ทัพโสคนก่อนหน้านี้บอกนะครับ พระเอกก็สามารถเจอมันจนได้นะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับถ้ำหัวเสือที่ได้ทิ้งเอาสมบัติที่เขานั้นก่อนตาย เอาไว้ยังสถานที่แห่งนี้นะฮะ โอ้ยพระเอกเองที่มุ่งเดินทางมาถึงก็ได้เอาสมบัติที่เขานั้นได้รับมา มาเป็นการแสดงตัวตนว่าเป็นผู้สืบทอดและก็เป็นคนที่ถูกเลือกนะฮะ ซึ่งพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะครับ สามารถที่จะเปิดประตูสมบัติมุ่งเดินทางเข้าไปที่ห้องลับแห่งนี้ ก็ได้มาเจอกับรถถังยักษ์นะฮะผมเป็นคล้ายๆกับอาวุธโบราณของเทพเจ้านะครับที่ได้ทิ้งเอาไว้นะฮะซึ่งในตอนนั้นเองมันก็จะมีร่างสัตว์อสูรตัวขนาดใหญ่ได้พุ่งออกมาเพื่อเข้าโจมตีพระเอกเหมือนกันมันก็จะเป็นสัตว์อสูรผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้นะครับแต่ว่าพระเอกเองก็ได้ใช้พลังของเขาในการควบคุมมันเอาไว้จนตัวมันเองก็ได้กลับไปที่วงเวทที่ได้ปรากฏตัวมาเหมือนเดิมนะครับก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาสมบัติทั้งหมดเก็บเอาไว้และก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับโดยในตอนนี้พระเอกก็รู้สึกดีเหมือนกันในการมุ่งเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ตัวเขาก็ได้สมบัติลับมากมายแต่มันก็ต้องแลกกับการที่เขานั้นเสี่ยงชีวิตเหมือนกันผิดพลาดเพียงแค่เล็กน้อยก็อาจจะตายเลยก็เป็นได้ตัวเขานั้นก็ยังมีการปฏิญาณตนต่อตนเองเหมือนกันถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตก็จะฟื้นฟูความสามารถและก็ฟื้นคืนชีพอาจารย์ของเขาหรือว่าอาจารย์ซื้อถูนานั่นเองนะครับโดยพระเอกจะสามารถฟื้นได้ก็จะต้องอยู่ในระดับขั้นแปลงวิญญาณก่อนเท่านั้นก็เรียกเลยว่าหนทางอีกยาวไกลเลยทีเดียวนะครับและภาพก็ตัดมาทางด้านของจื้อหูตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่แบบว่าเผ่ามารยักษ์ที่เคยได้ยื่นข้อเสนอให้กับพระเอกไปก่อนหน้านี้ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่นั่งรออีกสองคนนะครับที่จะยอมรับข้อเสนอของเขาหรือเปล่าในการสำรวจดินแดนแห่งนี้นะฮะซึ่งคนแรกที่มาถึงก็จะเป็นผีเสื้อแดงนะครับเป็นคนที่ตัวเขาได้นัดเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่แล้วว่าจือหูเองก็ยังได้พูดบอกกับผีเสื้อแดงไปในตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่สามคนที่ได้เข้ารวมในการสำรวจกับพวกเขาก็จะเป็นคนที่มาจากดินแดนซูซาคุเหมือนกันถ้าเกิดว่าพวกเขาได้สมบัติมาจำเป็นจะต้องแบ่งเท่าๆกันเท่านั้นห้ามเอาเปรียบใครคนใดคนหนึ่งเป็นอันเด็ดขาดตัวเขาก็เป็นคนที่มาจากนายน้อยแห่งเผ่ามารยักษ์คำในคำนั้นไม่สามารถผิดคำมั่นสัญญานั้นได้นะครับถือได้เลยว่าเป็นคนดีจริงๆนะฮะคนคนนี้และในตอนนั้นเองคนที่ตัวเขานั้นนัดไว้ก็มาถึงจนได้นะฮะจะเป็นพระเอกของเราที่มีนามว่าเซิ่งหนิวฉายาที่พระเอกได้บอกแก่ทั้งสองคนนั้นไปนะครับจึงทำให้ผีเสื้อแดงที่ได้เห็นพระเอกแล้วตัวเขานั้นมีความแค้นกับพระเอกมาก่อนไม่รอช้าในการเข้าโจมตีพระเอกเลยนะฮะแต่ว่า อี พี นี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะฮะกำลังสนุกเลยทีเดียวนะครับทุกคนสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเรื่องนี้วันนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ